และมันคอยวีดวีดคิดถึงเธอเสมอและมันคอยกรีดกรีด repeat ว่าฉันรักเธอจิตใจมันจี๊ดจี๊ดนี่ฉันเป็นอะไรนะ ถ้าให้คะแนนฉันอยากได้เธอเป็นแฟนขอบอกเลยคนตรงหน้าที่ฉันเห็นคือ damage number 10 เซโนสวัสดีค่ะพวกเรา Sweat16
อ่ะอยากให้แนะนำตัวทีละคนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พาด้า Sweat16 ค่ะ
สวัสดีค่ะม่านมุก Sweat16 ค่ะ
สวัสดีค่ะ แอน Sweat16 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟรม Sweat16 ค่ะ
สัญญา Sweat16 ค่ะ
พราว Sweat16 ค่ะ
เอ Sweat16 ค่ะ
เย้
วันนี้มากับซิงเกิลใหม่เนาะชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้พวกเราก็เอาซิงเกิลใหม่ของพวกเรามาฝากนะคะ ซิงเกิลมีชื่อว่า Damage Number 10 ค่ะ
Damage number 10
เพลงนี้นะคะพราวก็เป็น center ครั้งแรกด้วยค่ะเย้
เป็นยังไงบ้างคะกับการเป็น center ครั้งแรก
การเป็น center ครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ ที่ได้รับโอกาสนี้นะคะพราวก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ซิงเกิลนี้นะคะ ก็ดูแลโดยพี่บอยโกสิยพงษ์ค่ะ มีเนื้อหาว่าเหล่าหญิงสาวนะคะ เด็กๆที่ชอบคนคนนึงมากๆ แล้วก็โดน damage จากเขานะคะ เป็น damage ระดับ 10 พี่บอยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากแผ่นดินไหวนะคะ ที่มีสถิติว่าแบบรุนแรงที่สุดเนี่ยคือ 9.5 นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยโดน damage คือระดับ 10 เลย ก็คือเป็นระดับที่แบบรุนแรงมากๆค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะ
ที่รุนแรงมากๆเลย
เพลงก็มีการแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมๆแบบว่าแตกต่างจากเมื่อก่อนเนาะ
อืมใช่ค่ะสำหรับเพลงนะคะก็ด้วยความที่เราลุกเราโตขึ้นนะคะก็อยากพัฒนาศักยภาพของพวกเราเพิ่มมากขึ้นนะคะดนตรีก็จะมีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นโดยเพลงเนี้นะคะก็จะมีพี่บอยมา produce ร่วมกับพี่มดค่ะแล้วก็เราได้นักดนตรีจากแถวหน้าของประเทศไทยเนี่ยมาร่วมบรรเลงเพลงนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นกีตาร์คีย์บอร์ดนะคะเปียโนนะคะแล้วก็เบสแล้วก็กลองค่ะ ก็จะบอกว่าถ้าเราตอนนี้เพลงปล่อยให้ฟังแล้วนะคะ ถ้าทุกคนไปฟังเนี่ยจะรู้สึกถึงความหนักแน่นของดนตรีเพลงนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็ช่วงโซโล่นะคะ เด่นมากๆเลยค่ะ เครื่องดนตรีแต่ละชนิดเนี่ยจะมีช่วงที่ตัวเองจะได้โซโล่ออกมา แล้วก็ทำให้เพลงนี้เป็นมิติใหม่ของวงการไอดอลเลยก็ได้นะคะ
จริงๆ พวกเรา นอกจากเพลงนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างใช่ไหมคะ พวกเราเนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมในเพลงนี้ด้วยทั้งกระบวนการเรื่องแบบว่าการ ให้เสนอความคิดท่าเต้นอะไรอย่างนี้ค่ะแบบว่าแล้วก็แบบเรื่องเสื้อผ้าเป็นหลักเนี่ยน้องพาวเนี่ยจะร่วมมือกับดีไซเนอร์ของวงพวกเรานะคะแบบว่าช่วยออกแบบเสื้อผ้าที่พวกเราใส่กันตอนนี้เพราะปกติเนี่ยพวกเราจะใส่ชุดออกแนวไอดอลฟุ้งฟิ้งสีพาสเทลใช่ไหมคะตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบความเท่ชุดสีดำเพื่อแบบว่ามีความหนักแน่นให้เหมาะเข้ากับเพลงนี้อะค่ะก็เลยแบบว่า ได้มีส่วนร่วมกับเพลงนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ รวมทั้งท่อนแรปจริงๆ พวกเราก็ได้มีส่วนร่วมแบบว่าตอนแรกมีพี่เอที่
เสนอไป
เสนอท่อนแรปของตัวเองไปนะคะ แล้วก็แบบว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นู่นนั่นใช่ไหมคะ แล้วเวลาอัดแรปเป็นไงบ้างคะพี่เอ
โอ้โห เวลาอัดแรปนะคะต้องบอกว่าเป็นรูปแบบใหม่ <laughs> เป็นแรปเนี่ยมันเป็นรูปแบบใหม่ที่พวกเรา เนี่ยเพิ่งเคยทำก็คือแรปเพลงนี้นะคะจะเป็นออกแนว layback ค่ะ ซึ่ง layback เนี่ยมันจะมีส่วนที่ layback มันจะไม่ค่อยตรงจังหวะมากเท่าไหร่นะคะ ต้องบอกว่าต้องคนนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นท่อนของคนนี้เลยค่ะ บอกหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้น
อ่า
โย ที่ไหนล่ะ
<laughs> ไม่ใช่ผิดคน คือเขาเรียกว่าอะไรตอนอัดใช่ไหมคะพี่เอ๋
อืม
ตอนอัดก็จริงๆก็สนุกดีค่ะเรียกว่าแบบว่ามันเป็นความแปลกใหม่ที่ เรายังไม่ได้คุ้นชินแล้วก็ยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะคะพอได้เริ่มหรือลองทำจริงๆเงี้ยแรกๆมันก็จะมีความยากในตัวมันเองอยู่แล้วแต่ว่าพอเริ่มฝึกซ้อมหรือว่าทำความเข้าใจในเรื่องของจังหวะอย่างเงี้ยมันก็จะพอมีความเข้าใจมากขึ้นทำได้ง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า รวมๆแล้วก็เป็นอะไรที่
เออไม่แต่ว่าเหมือนว่าพี่บอยบอกว่า
แปลกใหม่จริงๆ
พี่ขอแบบง่วงๆอะครับ <laughs> แบบเหมือนแบบ
เขาแบบง่วงๆอ่ะคือเป็นของน้องซอน
เปื่อยๆแบบ เออว่าไม่ใส่ความเยอะอะไรอย่างงี้
ของซอนยาซอนยาจะเป็นของง่วงๆตอนแรกของหนูอ่ะเสียงของหนูจะแบบเวลามันก็ติ๊กติ๊กถ้าเป็นหมาฉันคงสถานอย่างดิกดิกพี่บอยบอกไม่เอาเซ็กซี่ครับหนูก็เลยไม่รู้ทำแล้วหนูเวลามันก็ติ๊กติ๊ก
เวลามันก็ดีเหมือนซีเรีย
ผ่านอันเนี้ยคือผ่านเลยผ่านจริงๆใช่ค่ะใช่
กว่าจะออกมาเป็นเพลงเนี้ยใช้เวลานานไหมคะ
ก็กว่าจะเป็นเพลงนี้ได้ก็จริงๆแล้ว เราทิ้งช่วงจากซิงเกิลที่แล้วค่ะประมาณปีหนึ่งถึงปีครึ่งใช่ค่ะแต่ว่า <laughs> หัวปีป่ะ
อุตส่าห์จะปล่อยผ่านแล้วนะเมื่อกี้
แหม่ขยี้เก่งจริงก็ แล้วก็จริงๆนะแต่ว่ามาซ้อมกันจริงๆจังๆเนี่ยค่ะตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดแป๊บหนึ่งค่ะแต่ว่าพอมีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นก็เลยต้องซ้อมกันอยู่ที่บ้านแบบ new normal อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแบบซ้อมกันผ่าน video conference บ้างหรือว่าจะเป็นแบบส่งคลิปการร้องเพลงการเต้นอะไรเงี้ยก็ส่งกันเข้ามาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็จริงๆแล้วพอมันเริ่มแบบปลดล็อกแล้วก็ค่อยกลับมาเจอกันที่ห้องซ้อมแต่ก็ยังใส่หน้ากากอนามัยอยู่ <laughs> ก็ซ้อมเต้นกันทั้งแบบมีหน้ากากอยู่นะคะก็จะแบบเหงื่อแตกหายใจก็ไม่ค่อยออกกันเท่าไหร่ก็มาได้รวมตัวกันจริงๆจังๆแบบซ้อมหนักเลยก็ตอนประมาณใช้เวลา2เดือนค่ะในการแบบเตรียมตัวเพลงนี้อย่างจริงจัง ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าเต้นหนักใช่ไหมน้องแอน
ถ้าเต้นหนักด้วยค่ะเพราะว่าเพลงอย่างที่พี่เอบอกไปมันมีความหนักแน่นมากขึ้นแล้วก็ทางผู้ใหญ่เองก็อยากจะเปลี่ยนลุคพวกเราให้ดูโตขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะถ้าเต้นก็จะยากขึ้นตามเพลงแล้วก็อยากจะโชว์ทักษะในการเต้นของพวกเราให้มากขึ้นด้วยค่ะก็จะมีทั้ง4สไตล์ในเพลงนี้เลยก็จะมีฮิปฮอปแจ๊สฟังก์ rocking แล้วก็บัลเล่ด้วยค่ะด้วยความที่เพลงนี้มีท่อนโซโล่ที่ยาวมากด้วยเราก็เลยมีการแบ่ง part เต้นเป็นกลุ่มแล้วก็รวมถึงน้องพาวเนี่ยจะได้โชว์บัลเล่คนเดียวค่ะใช่
อย่างปีครึ่งที่ผ่านมาแต่ละคนไปทำอะไรกันมาบ้าง
อ่
อืม
ม่านมุกก็ออกเพลงใหม่
า ใช่ค่ะก็สำหรับม่านมุกเองก็มีเพลงซิงเกิลเดี่ยวด้วยค่ะกับเพลงคิซิมุกนะคะก็จริงๆแล้วตอนช่วงที่ผ่านมาเนาะเราเองก็แบบไม่ได้อยู่เฉยๆนะเราเองก็แบบมีการซ้อมแล้วก็พัฒนาศักยภาพพัฒนา skill กันตลอดค่ะจริงๆแล้วก็มี member อีกหลายๆคนที่แบบมีผลงานด้วยอย่างเช่นไปเล่นซีรีส์กับ LINE TV ด้วยเช่นกันค่ะก็มีผลงานเรื่อยๆนะคะก็ให้ทุกคนได้ติดตามกันแต่ว่าณในตอนนี้เนาะเราเองก็ตั้งใจกับการทำซิงเกิลที่ 6 มาก Damage No. 10 นี้นะคะพวกเราตั้งใจกันมากๆจริงๆค่ะก็ทั้งเรื่องของการร้องการเต้นแล้วก็การ performance บนเวทีก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดให้ทุกคนภูมิใจแล้วก็ให้สมกับการรอคอยค่ะ
อย่างเพลงนี้คาดหวังไว้ยังไงบ้างคะ
ความคาดหวังพาด้าคาดหวังไว้ยังไงบ้างคะ
ก็คาดหวังจริงๆเราอยากให้แฟนๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแบบว่ารู้จักเรามากขึ้นจากแต่ก่อนที่แบบ มาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อยากจะให้แฟนๆรอติดตามว่าเราแบบพัฒนาทักษะการร้องการเต้นขนาดไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เพลงนี้เนี่ยอยากให้ได้แฟนๆได้เห็นสิ่งที่พวกเราแบบเต็มที่กับเพลงนี้มากเพราะว่าการร้องเพลงนี้มันปรับเปลี่ยนจากเพลงก่อนๆมากค่ะ เพลงนี้มันก็จะจากเพลงแต่ก่อนเนี่ยเราจะหวานๆใช่ไหมคะเรามาเปลี่ยนเป็นเท่ๆบ้างอะไรเงี้ยเป็นสไตล์ใหม่ที่แบบแฟนๆไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ฝากผลงาน
เพลงนี้นะคะก็ตอนนี้สามารถรับฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งฝากติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนช่องทางการติดตามของ Sweat16 พิมพ์ SWEAT ตามด้วยเลข 16 นะคะ ในทุกช่องทางโซเชียลค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันเป็นอะไร ถ้าให้คะแนนฉันอยากได้เธอเป็นแฟนขอบอกเลยคนตรงหน้าที่ฉันเห็น คือ Damage number 10.